ไขมันในร่างกายไม่ได้มีแค่ชนิดเดียว ไขมันสีไหนที่ช่วยเรื่องการเผาผลาญของพลังงานและสุขภาพดี ในร่างกายเรามีไขมันอยู่ 3 สีหลัก 1. ไขมันสีขาว ถ้ามีเยอะเกินจะเก็บเป็นพลังงานและเป็นอันตราย ไขมันสีขาวจัดอยู่ในกลุ่ม non-essential fat ไขมันสีขาวสะสมอยู่ที่พุงสะโพกก้น ซึ่งเป็นตู้เสบียงให้กับร่างกาย แต่ปัญหาอยู่ที่มันมีมากเกินไปและไม่เคยได้ใช้ อาจทำให้เกิดโรคอ้วนและเบาหวาน 2. ไขมันสีน้ำตาลช่วยเผาผลาญพลังงาน สร้างความร้อนให้กับร่างกาย มีมากในวัยเด็กและผู้ใหญ่บางคน โตขึ้นไขมันสีน้ำตาลจะค่อยๆลดลง พบอยู่บริเวณคอ ไหปลาร้า และก็กล้ามเนื้อบริเวณกระดูกสันหลัง 3. ไขมันสีเบจเป็นลูกผสมระหว่างสีขาวและสีน้ำตาล ไขมันขาวที่เปลี่ยนเป็นสีเบจช่วยเผาผลาญพลังงาน เคล็ดลับการเปลี่ยนไขมันสีขาวเป็นสีเบจ อาบน้ำเย็นจัดๆ แช่ในถังน้ำแข็งเป็นต้น การออกกำลังกาย สารพฤกษเคมีบางตัว เช่น ชาเขียวและเยอร์บามาเต้ แล้วคุณเลือกวิธีไหนที่เปลี่ยนจากไขมันขาวมาเป็นสีเบจ แชร์กันเข้ามานะคะ และสุขภาพดีคือหน้าที่